Songkhla Covid Daily คลิปสั้นมอบความรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เพื่อความปลอดภัยของท่านและครอบครัว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ Songkhla Covid Daily ค่ะ วันนี้เนี่ยแป้งตั้งใจจะออกไปกินข้าวนอกบ้าน เลยอยากมาชวนเพื่อนๆคุยกันค่ะ เกี่ยวกับการป้องกันและจัดการโควิดสิบเก้า ในร้านอาหารค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ร้านอาหารต้องมีความเข้มงวด มีมาตรการในการจัดการเกี่ยวกับพื้นที่ในร้านและพนักงาน พร้อมในการเปิดให้รับบริการค่ะ เอ๊ะ แล้วมาตรการที่เข้มงวดที่ว่าเป็นอย่างไร แป้งจะยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ พนักงานสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ให้บริการลูกค้า รวมถึงได้รับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า อย่างน้อย สอง เข็ม อีกทั้งไม่อนุญาตให้บริการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด รวมถึงต้องมีการให้แอลกอฮอล์ล้างมือในจุดต่างๆในร้าน ตั้งแต่หน้าร้าน โต๊ะแต่ละโต๊ะ รวมถึงที่ห้องน้ำด้วยนะคะ ส่วนของลูกค้าเองก็ต้องนั่งตามที่ที่ทางร้านจัดไว้ให้ ช่วงนี้เนี่ยโต๊ะควรที่จะห่างๆกันหน่อย อาจจะมีแผ่นฟิล์มกั้นระหว่างลูกค้าด้วยค่ะ ในส่วนของลูกค้าเองมีสิ่งที่ควรทำเช่นกัน เริ่มตั้งแต่เราเนี่ยต้องลดเวลาในการไปอยู่ในร้านอาหาร มากสุดก็ไม่ควรเกินหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ จะรับประทานอาหารต้องล้างมือก่อน รวมถึงหลังรับประทานอาหารด้วยค่ะ และหน้ากากอนามัยเนี่ยก็ควรใส่ตลอดเวลายกเว้นตอนที่รับประทานอาหารเท่านั้น หากไปกินกับคนอื่นด้วยก็อยากให้ลดการพูดคุยกันไปก่อนค่ะ เพราะจะทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อโรคได้นะคะ วันนี้แป้งนำคำแนะนำมาฝากพี่ๆไรเดอร์ด้วยค่ะ เริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดเรียบร้อย สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ให้บริการ ทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ในการส่งอาหารยกตัวอย่างเช่น รถรวมถึงกล่องใส่อาหารด้านหลัง และอาหารและเครื่องดื่มควรแยกออกจากกันไม่ปะปนกันในแต่ละลูกค้า อีกทั้งการนำส่งอาหารควรเป็นแบบ contactless หรือการลดการสัมผัสค่ะ ไม่ควรสัมผัสมือโดยตรง และทุกครั้งที่มีการส่งอาหารหรือรับเงินก็ควรทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะคะ คำแนะนำที่แป้งนำมาฝากทุกคนในวันนี้อาจจะฟังดูยุ่งยาก ทำให้ต้องปรับตัวกันไปบ้าง แต่อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นนะคะ ว่าคำแนะนำที่ว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยทานอาหารได้อย่างสบายกาย ลดการติดเชื้อโควิดได้ และสบายใจทานอาหารได้อย่างอร็ดอร่อย โดยไม่ต้องกังวลใจเลยล่ะค่ะ Enjoy eating นะคะทุกคน และเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามชมกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากหอการค้าจังหวัด Songklha